ฮะ
นู่นเอออีก ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นะคะนกกา
ครับ
สิมา อ่า ใส่น้ำ ฝาถังนะคะ น้ำฝาถังก็คืออันนี้นะคะ น้ำฝาถังที่ว่า นกเก็บกา เป็นน้ำน้ำมักเด้อค่ะ ที่นกเฮ็ดเนาะก็คือว่านกเคยลงไปแล้วเด้อค่ะคลิปหนึ่งเนาะอันนั้นก็นกก็ขัดให้เบิ่งเด้อค่ะว่า เวลาใส่น้ำฝาถังขัดขี้ไคลเนี่ยคือมันออกดีขนาดไหนมื้อนี้เด้อค่ะ นกก็ ไปเก็บน้ำฝาถังมาอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะชุดนี้สิเป็น สิเป็นแบบน้ำรวมๆนะคะ น้ำมักที่ว่านกมักไว้เด้อค่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวนกสิขัด ขี้ไคลคอให้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> อ่า นี่เด้อค่ะเฮาก็ฉีกจั่งซี้เด้อค่ะนี่ ที่นกต้องใส่ถุงเนี่ยคือว่า อ่าน้ำมักเนี่ยของเขามันสิมีรสชาติออกเปรี้ยวจักหน่อยเด้อค่ะเนาะพอดีนกหอก็ตัดเล็บเด้อค่ะมันมันเข้าเนื้อนกเนาะนกก็ย้านมันแสบนกก็เลย ใส่อันนี้เด้อค่ะนี่เฮาก็ฉีดลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะเนาะ บัดนี้เฮาก็ใส่สำลีเด้อค่ะนี่ สำลีก้อนที่สะอาดเด้อค่ะสำลีก้อนที่สะอาดเฮาก็เช็ดลงไปเลย นี่ค่ะ ก้มลงลูก นี่ค่ะพวกสิวพวกอิหยังนี่หายหมดเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆแต่ว่าต้องขยันจักหน่อย นี่ค่ะเบิ่ง ขนาดหอก็อาบน้ำเด้อค่ะนี่ ว้าวน้อยบอกว่าอาบน้ำแล้วแต่ว่าขี้ไคลมันบ่ยอมออกนำ นี่ค่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนกถอดถุงออกดีกว่าบ่เป็นหยังค่ะแสบสร้างมัน พอดีนกหอก็ตัดเล็บแม่ค่ะเนาะ พอดีอั่น อืมนี่ เนี่ย ก้มลงอีกลูก แม่ว่าหนูถอดเสื้อเลยดีกว่ามั้ง เนี่ยพวกนี้คือว่ามัน ดำมองไหนคัดมองนั้นโลดค่ะเพื่อนๆพี่แต่ว่าส่วนมากแล้วเด็กน้อยรุ่นๆนะคะนี่เด็กน้อยรุ่น หรือคนที่เจ้าเนื้อหรือคนที่อ้วนจังซี่ไหมค่ะ เนี่ย แม่นสิอาบน้ำเกลี้ยงสิอาบน้ำร้อนจั่งใดก็ซ้ำนี่ค่ะเบิ่ง นี่ ขี้ไคลบ่ต้องเว้าฮอดค่ะ เฮาก็ฉีดลงนี่เลย เนี่ย เป็นน้ำฝาถังน้ำผลไม้รวมเด้อค่ะ
โอ้ย ไหลมันยังนี่ละ
เออไม่เป็นไรลูกหน้าตาก็ไอ้ไอ้นี่ได้ เนี่ยค่ะ เป็นผื่นเป็นสิวจังสี่เลยค่ะ คัดนี่แหละ มันสิหายง่ายค่ะ เนี่ย หน้าก็ขัดได้นะลูก แต่หน้าไม่ต้องไปขัดแรงเราฉีดฉีดฉีดแล้วก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะไว้ แล้วสิวหนูก็จะหายเลย นี่ค่ะ ผู้บ่าวสำน้อย อาบน้ำแล้วเพิ่นคนเจ้าเนื้อไหมค่ะบัดนี้ คนอ้วนน่ะ คนอ้วนๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ยคอเนี่ยสีดำนะคะเนาะสิอาบน้ำดีปานใดก็ตามค่ะคอก็สีดำ มันคล้ายๆกับว่ามันอ้วนแล้วบัดนี้หนังเนื้อเฮามันมันหนีบเข้าหากันไหมค่ะ มันหนีบเข้าหากัน เนี่ยเพื่อนๆพี่ลองเบิ่ง นี่ เนี่ย ก็สีดำปีหลีประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้เฮาก็ฉีดลงอีก
อีกอีกโอ้ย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 แสบ
เออ ไม่เป็นไรลูกลูกนั่นแหละมันเป็นน้ำฝาถัง มันก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆ แต่เราไม่ต้องไปกลัวลูก เพราะว่ามันเป็นน้ำสมุนไพร
แสบ
อืมแสบนั่นแหละลูกสุดยอดเลย หนูอยากสวย หนูอยากหล่อ หนูก็ต้องประมาณนี้แหละ ไม่ต้องไปใช้เคมีลูก ต้องไปใช้ครีมให้มันแพงๆ ครีมแพงก็ งั้นแหละสู้น้ำหมักแม่ไม่ได้หรอก นี่ค่ะ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เวลาเขาคนอ้วนๆเนี่ยเห็นบ่นะคะ มันจะเป็นป่องๆ มันจะเป็นป่องๆสินะคะเนี่ยเขาก็นี่ เนี่ยเห็นบ่นี่ เป็นป่องๆเลยนี่ มันขัดจังไดมันก็ดำปีหลีจังสี่ค่ะเนี่ย หนูก็อาบน้ำเสร็จหนูก็ขัดทุกวัน หรือหนูก่อนหนูอาบน้ำหนูก็ฉีดฉีดฉีดทิ้งทิ้งไว้เลย แล้วหนูก็ไปอาบน้ำได้เลย เนี่ยแล้วหนูอ้วนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงข้อเนี่ย เนี่ย เนี่ย หน้าขัดไหมมาแม่ขัดให้
อืม
สิวจะได้หาย อันนี้ขัดสิวได้น้ำเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดเป็นสิวเด้อค่ะ ให้ฉีด ให้ฉีดน้ำฝาถังแล้วก็โปะโปะไปเลยไม่ต้องขัดนะคะ แล้วในหัวสิวน่ะ เนี่ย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 คือจังหลังเพิ่นเนี่ยค่ะ เนี่ยก้มลงลูกเนี่ย คือจังหลังของเพิ่นเนี่ยค่ะ มันเป็นตุ่มจังซี่ เฮาคิดออกมาก็ได้ค่ะ หรือบ่คิดก็ได้ เฮาเอาน้ำฝาถังฉีดลงไป ฉีดลงไปบัดนี้เฮาก็โปะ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 เดี๋ยวเขาซึมลงไป พอเขาซึมลงไปเดี๋ยว โตหัวสิวอ่ะ มันสิยุบ มันสิยุบลงไปเองค่ะ บ่ต้องไปใส่อีหยังทั้งนั้น เนี่ย มันสิยุบลงไปเองเห็นบ่ ดำปีหลีค่ะ นี่ รักษาสิวได้อย่างดีเลยนะคะนี่ เนี่ยแล้วก็ฉีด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 ไว้แล้วก็โป๊ะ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 แค่เนี้ย นี่ค่ะ อันนี้ก็ถ้าอยากให้ให้ให้มองช่วงคอเนี่ยหายเร็ว บ่ให้มันมีป่องป่องดำสิกะเวลาเฮาก่อนอาบน้ำ ก่อนอาบน้ำเฮาก็ฉีดทิ่มไว้ขัดไว้สักประมาณ สองสาม นาทีเฮาก็ต้องอาบน้ำ แล้วก็ล้างสบู่ตามปกติเนาะ อันนี้ก็น้ำฝาถังนี่ค่ะ น้ำฝาถัง ผู้ใดเป็นสิวนะคะฉีดแล้วก็โปะโปะไว้เลยบ่ต้องขัดเดี๋ยวตัวสิวเนี่ยมันสิยุบลงเองค่ะอันนี้ อ่าผู้ใดคอดำคือจังลูกของนกนี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเขาอ้วนเนาะเขาก็สิเป็นป่องๆเขาก็เซ็ต คือจังนี่แหละ นี่แหละเนี่ยเขาเซ็ตเนี่ยเนี่ยค่ะ เซ็ตออกจากรอบสองรอบ แล้วก็ฉีดแล้วก็โปะไว้จังสี่เลยค่ะแล้วประมาณสักห้านาทีเขาก็อาบน้ำออกตามปกติพอเขาอาบน้ำออกปกติแล้วค่ะเนี่ย อ่าในผิวอ่ะผิวมันสินุ่มนะคะมันสินุ่มก็ก็ก็ปกตินะคะเพื่อนๆพี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งน้ำฝาถังเด้อค่ะน้ำฝาถังเนี่ยต้องให้มันได้ประมาณหกเดือนขึ้นไปก่อนเด้อค่ะตั้งสิเก็บน้ำฝาถังได้ หรือถ้าจะให้ดีก็ต้องหนึ่งปีขึ้นไปนะคะจะต้องหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยค่ะจะต้องหนึ่งปีขึ้นไปเพราะว่า อ่าน้ำฝาถังเนี่ยเขาสิเป็นไอนะคะเขาสิเป็นไอขึ้นแล้วก็ไปเกาะอยู่ช่วงฝาถังสิไปเกาะอยู่ช่วงฝาถังคือจังนกเคยเปิดให้เบิ่งนะคะ เนาะประมาณนั้นแล้วเขาก็เก็บใส่ขวดแล้วก็มีโตหัวฉีดจังซี่แหละค่ะเนาะเขามาฉีดใส่หน้าได้หน้าเด้งแล้วก็คนที่เป็นสิวนะคะก็ฉีดใส่หัวสิวแล้วก็โปะๆไว้บ่ต้องขัดหัวสิวมันสิยุบถ้าคนเนี่ยค่ะถ้าเป็นร่องร่องคอดำจังซี่ก็เนี่ยค่ะเอาสำลีเนี่ยค่ะคือจังเสียนกขัดออกมาให้แล้วมันก็สิดำปีดีจังซี่ ก่อนอาบน้ำเขาก็ขัดจักสองรอบสามรอบแล้วเขาก็ ฉีดเนี่ยค่ะ ฉีดจังเสียไว้ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแล้วเขาก็ไปอาบน้ำออกเฮ็ดจังเสียซุมื้อค่ะแป๊บเดียวค่ะ บ่เกินอาทิตย์น่ะไอ้คอป่องๆเนี่ยก็สิหาย นี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจังใดคลิปนี้นะคะนกก็ เอาน้ำฝาถังมาขัดขี้ไคลให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ มันใส่ได้หลายประโยชน์นะคะเนาะหนึ่งผู้ใดเป็นสิวนะคะเป็นสิวเนี่ยเนี่ยเป็นสิวสิวหลังจังซี่ไหมคะเพื่อนๆพี่ๆนี่เนาะ ก้มลงไปลูกเนี่ยสิวสิวหลังจังซี่ไหมคะนี่เห็นบ่เนี่ยมันสิเป็นตุ่มจังซี่เนี่ยผิวหลังเสียเขาก็ฉีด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 เนี่ยค่ะ อันนี้เขาบ่ต้องคัดเลยก็ได้ถ้าเป็นสิวสิวหลังเสีย เขาฉีดฉีดทิมไว้ฉีดทิมไว้เด้อค่ะแล้วก็
โอ้ย
เขาสิยุบโตลงเองค่ะ เขาสิซึมเข้าผิวหนังแล้วเขาสิยุบโตลงเอง ถ้าเป็นช่วงคอป่องคอดำเนี่ยเขาฉีดแล้วเขาก็คัดคัดออกคือจังนกคัดให้เบิ่งเนี่ยแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็ฉีดถิ่มไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีเขาก็อาบน้ำออกเฮ็ดเฮ็ดบ่เกินอาทิตย์ค่ะ คอหม่องป่องเนี่ยก็สิหายดำกับประมาณนี้นะคะน้ำฝาถังประโยชน์มากมายค่ะเพื่อนๆพี่ๆจังไดคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีค่ะ